ครีมเจลอีฟเมื่อไหร่จะมาคะ เมื่อไหร่จะมา ตอนนี้ของคาตลาดใช่ไหมขายดีมากจะบุกเข้ามาในโรงงานมาหาพี่เอกเลยจ้ะเดี๋ยวให้พี่เอกพี่เอกก็เลยพามาดูเลยนี่ นี่ฉันกำลังเร่งผลิตให้พวกเธออยู่อะเครื่องนี้มันผลิตได้ครั้งละกี่โลนะคะพี่เอก
สามร้อยกิโลครับ
อันนี้เป็นเครื่องแบบไหนนะคะ
เอ่อเป็นระบบของ Vacuum นะครับ Emulsifier นะครับคุณสมบัติก็คือจะช่วยให้เนื้อตัวยาเนี่ยเนียนนะครับ
อืม
มีประสิทธิภาพ เวลาที่ผู้บริโภคเอาไปใช้แล้วเนี่ยสามารถทาแล้วก็สารสกัดเนี่ยลงสู่ผิวได้ดีเลยครับนี่ครับ
อืมดู
นี่เลยครับ
นี่เนื้อครีมเห็นไหมสวยไหมคะ นี่แหละค่ะ พวกเธอดูไว้เนี่ยคือข้อดีเครื่องสุญญากาศ มันจะทำให้เนื้อเบสกับสารสกัดต่างๆ
เบส
รวมเป็นเนื้อเดียวกัน
เป็นเนื้อเดียวกันครับ
แล้วสังเกตแกดูข้างในนะ ไม่มีฟองอากาศเลยดูค่ะ พอมันไม่มีฟองอากาศข้อดีของมันก็คือ
ก็ลดความเสี่ยงปัญหาเรื่องของการปนเปื้อนของเชื้อได้ดีครับ
มันจะต่ำมากๆเห็นไหมเออ
ครับ ก็กว่าจะมาถึงตรงนี้ครับมันก็ต้องผ่านกระบวนการของ คิว ซี วัตถุดิบแต่ละตัวต้องมีการตรวจสอบคุณภาพก่อนจึงจะมาผสมในแบบนี้ได้พอเห็นเนื้อเนื้อแบบนี้ครับก็ต้องผ่าน คิว ซี อีกนะครับ
อืม
คิว ซี ต้องเช็คกับมาตรฐานที่เป็น standard ด้วยว่าเนื้อเนี่ยจากที่มีการแอปพูฟแล้วเนี่ยยังเนียนแบบนี้อยู่หรือเปล่า
อืม
การกระจายตัวของเนื้อครีมมันโอเคไหมอย่างเงี้ยครับก็ต้องมีการตรวจสอบด้วยครับ
อืม คือที่เรื่องมากขนาดเนี้ยเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ใช้ครีมที่มีคุณภาพจริงๆเราก็ใจร้อนเหมือนกัน
ครับ
เราเข้าใจว่าลูกค้าใจร้อนแต่ว่าอดทนรออีกนิดนะ เดี๋ยวก็จะได้หน้าใสกันทั่วประเทศแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้สั่งครีมเจลอีฟตัวนี้ก็สามารถไปสั่งกับตัวแทนอีฟทั่วโลกได้แล้วนะคะ ช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสลดรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำราคาเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองจ้ากดได้ที่ตะกร้าตัวแทนอีฟเลยจ้ะ